มีคนน้ำลายไหล
น้ำจิ้มฝีมือ โชกุนเลยครับ
ขอตากล้องมั่งดิ
มีคนน้ำลายไหลตามไหมมีไหม ออกไปทีละหน่อย
สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่อง ShowDayChannel นะครับ วันนี้เราจะมาหมักเนื้อสเต็กกันเลยนะครับ นี่
อันนี้
เนื้อติดมัน
เนื้อเสือร้องไห้ครับ โอ้ยใหญ่มากเลย
หันมาให้กล้องลุกหันมา
อ่ะ
เรามาหมักกันเลยใส่ลงไปก่อนนะครับนี่
เริ่ม โอเค
ซอสปรุงรสนะครับ
ครับ
เข้าไปเลย
อืม
หอย
คราวนี้ก็ตามด้วยน้ำมันหอมนะครับ
น้ำมันหอยครับ
หอย
หอยนะคะ
ครับ
เหมือนกับซอสปรุงรสเลย ไปเลย
เออคนครับ
ก็คนนะครับ
เอามือจับนี่นะเออ
โอเค
ต้องให้ใส่ถุงมือขยับ
ปรุงปรุง คนคน
เออ ไม่ใช่จิ้มจิ้มให้เนื้อให้เป็นรูเออจับข้างเอาชิ้นใหม่ด้วย
นี่นะครับ เราก็ได้ถุงเนื้อนะครับ หาตั้งนานแบบจะเจอ นี่ครับก็คือเนื้อใหญ่ๆ หอมพริกไทย
อย่างเพลงไงชั่วโมงหนึ่งนะ
ไทยไทยอย่าเพิ่งปิด
ยกขึ้นมาให้พ่อดูขึ้นมาขึ้นมา
นี่
โอเค
อืม
นี่ขั้นตอนย่างนะคะ ต้องให้หม้อเตาร้อนก่อนนะคะ ก็
ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำซอสนะครับ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเนื้อย่างครับ
น้ำจิ้ม เนื้อย่างน้ำมะขามสองช้อนนะ
ไม่ไม่ไม่
ใส่ลงไป
ครับ
เอาเนื้อนะ
ไป
หนึ่ง
ไม่งั้น
ยังไงก็ใส่แก๊สๆตรงนี้
สอง
เอาอีกลูกเอาอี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 ก
ใส่อีกช้อนอ่ะ
สามเนาะ
เออ
สาม
ปลาให้เป็น
ต่อไปนะครับก็จะเป็นน้ำปลานะครับ
น้ำปลาใส่ช้อนตรงนี้
ใส่ช้อนก่อน
หนึ่ง สองอ่าอ้าว
ตามด้วยข้าวคั่วนะ
อยาก
สามช้อนชา
ครับ
ชอบเยอะๆก็ใส่ไปครับคั่วอร่อย
ข้าวคั่วคืออะไรอ่ะ
อ่ะยกให้ดูสิยกให้ดูสิ ยกให้เขาดูสิ เข้ามาตรงนี้นี่ อ่า
อันนั้นลอง
เต็มเต็มลูกตักพูนๆเลยตักพูนๆยก
อย่าอย่าให้มันถุ่มลงไป
ยกยกขวดขึ้นมาด้วยลูกยกขวดขึ้นมาเททีเดียวเลย
โอเค อ่ะแบบนี้จึ๊บ แล้วก็เทลงไป
อุ้ยหอมจังเลย
ปึ๊บลงไปอย่างนี้อย่างนี้อ่ะเสร็จแล้วต่อไป พริกป่น
อันนี้ก็พริกป่นนะครับ อ่ะมา
อืม
เททีเดียวเลยอย่ายกยกชุบลงไปทีเดียวเลยลูก
ต้องเข้าปิดตาด้วยนะครับตอนเท
พอ
อืม
ตอนเทต้องปิดตานะครับไม่งั้นมันจะแสบตาตามด้วยใบมะกรูดนะครับ
เอามือหยิบนิดนึงครึ่งหนึ่ง
ใส่ลงไป
โอเค ดีครับ
เอาอีก
โอเคครับ
จะได้สวยง่าย
ผักชีแพทย์ฝรั่ง
ไปก็ผักชีนะครับ
ผักชีฝรั่ง
อืมใส่ลงไป
ตามด้วยหัวหอม
ตามด้วยหัวหอมนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน ไปเลยก็คนๆนะครับ
อ่ะคน คน
ทีนี้ก็
อ่ะ
ต้องจะเผ็ดไหมอ่ะ
แล้วเราก็มาให้คนทำชิมฝีมือตัวเองนะครับอ่ะลองดู
โอ้ยอันนี้เจียวอันนี้เจียวอันนี้เจียว
อ่ะ
เดี๋ยว
อืม เผ็ดมาก
<laughs> แล้วเปรี้ยวไหมเอ้ยยังไม่ได้ใส่มะนาวนี่นา
เอาพูดไป
เออ
โอ้ย
ลืมเปรี้ยวลืมเปรี้ยว
อ๋อลืมน้ำตาลปี๊บ
โอ้โหลืมน้ำตาปีอีกช้อนไม่มีละ
นี่ไง
ต้อง
ไปไป
อ่ะมือออก
อันนี้สุกแล้วนะครับของโชโช ขั้นตอนย่างนะย่างแล้วนะ
ยังไม่ต้องย่างครับ
เรียบร้อย อืม นี่มันเนื้อเสือร้องไห้เลยเนี่ย
อาหารให้ติดมันเนี่ยให้แม่หั่นหั่นบางๆ
มีคนน้ำลายไหล
ใครอ่ะ
อ่ะให้ชิมชิ้นเล็กๆ
มันเลยเหรอ
อืมนุ่มๆอย่างนี้แหละน้องกินได้
มันจะกินไม่ได้อะเฮ้ยไม่เอาพริกไม่เอามันมันอืม
อ่ะ
ทำน้ำจิ้มให้โชกุนใหม่
หอมอ่ะ
ใส่ซีอิ๊วอ่ะ
ไง
โอ้
ร้อน
โอ้
นุ่มไหม เคี้ยวง่ายไหม ได้อยู่นะ
ทำให้เขาน้ำจิ้มเหมือนนั้นเห็นไหมเขายกโชว์แล้วน้ำจิ้มใหม่ให้เขา
อร่อย
อ่ะ อ๋อดูละ
เดี๋ยวหั่นบางๆให้ติดเนื้อด้วย
นี่กินแล้วนะครับ อืม นุ่ม น้ำจิ้มกลมกล่อมมาก น้ำจิ้มฝีมือ โชกุนเลยครับ นุ่มนุ่มนุ่ม เดี๋ยวเอาไปอีกชิ้นโชว์
ขอตากล้องมั่งดิ
เอาสุกหัวหอมมาให้แม่
ตากล้องมาได้เลยตากล้องเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ชิ้นนี้ นี่ อันนี้ของตากล้อง อันนี้ของตากล้อง
มา ราดให้
ไม่เป็นไร
อืม แต่กล้องเข้าปาก
เออ อุ้ย
ไปเลย กินเลย ร้อนอ่ะ ร้อนข้าวเหนียวร้อน
ทำไมไฟเขียวไม่ขึ้นไฟไม่เข้า
ร้อน
เดี๋ยวอันนี้รอแป๊บหนึ่งดูกลับข้างแล้ว ไฟ
Very แซ่บพูดสิ
Very แซ่บ
คนถ่ายก็หิวข้าวเนาะ
รอน้ำจิ้ม
อ่ะ
เอาอีกอันหนึ่งเลยครับ
คนนี้ขาดไม่ได้เลย
อืม
ตำแตง อ่ะใส่เนื้อเข้าไป กินกินข้าวกินเนื้อลงไปเลย
นี่
เมื่อกี้เผ็ดน้ำล้นเลยครับ
ครับ เหรอ
กดน้ำล้น
อืม
กดน้ำล้น อ่ะ อืม
มีคนน้ำลายไหลตามไหมมีไหม
ย่างเสร็จใหม่ๆ ให้กินเลยครับทานกินเลย
ต้องหั่นเลยต้องเอามาอุ่น
ร้อนๆแล้วมันจะนุ่มถ้ามันเย็นมันก็จะ
ใช่ต้องกินร้อนๆต้องออกไปทีละหน่อย
มันจะแข็งครับ
อืม สว่างนี่
แล้วเอา
เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ
ครับเพื่อนๆลองทำดูนะครับลองกลับไปทำดู ย่างเนื้อทำน้ำจิ้มแจ่วดูลองทำที่บ้านดูนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาบอกด้วยว่า
โอ้กัดมือ
อร่อยไหมถ้าทำตามแบบนี้
กัดมือ
ไป <laughs> อ่ะบ๊ายบาย
โอ๊ย ขอบคุณที่ชมคลิปของผมครับ กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย